ผมคุณนครครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านเดี๋ยว ว่าจะ ไปหาวัตถุดิบในไร่มาทำส้มตำ
Okay.
ไปหาพวกมะละกอพริก แล้วก็มะนาว เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ ครับถึงไร่แล้วครับมะละกอลูกพอดีพอดี ไม่ยาวจนเกินไปลูกนี้ก็ เล็กไปครับ นี่ เอา ลูกนี้แหละ นี่ครับ
Okay.
วัตถุดิบในไร่สวนทุเรียน ก็เป็นปลาทุเรียนจริงๆครับเนี่ยมองให้ดีครับ ปลาครับ ปลาทุเรียน นี่ครับพริก พริก นกส่วนครับ
Wow.
นี่แต่เราจะใช้ พริกนี่แหละแต่ว่าเราจะไม่เก็บนะครับ เราจะหักเอา เพราะว่า มันไวดีครับ นี่ครับเขาเก็บกันมานี้ครับ
Okay.
นี่ก็สวนทุเรียนครับ นี่ครับสวนทุเรียนครับ สวนผมเองครับ
Okay.
ไม่ได้โปรโมทนะครับ <laughs> ให้ชม มะนาวก็ ทำเหมือนจะรกครับ ก็เก็บเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ เก็บแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เก็บกินล้างกินผ่านครับ <laughs> นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่บ้านครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะได้ปอกมะกอก่อนครับ จริงๆแล้วเขาใช้กันอ่อนกว่านี้นะแต่ผมก็ต้องเอาแบบ ติดมะกอมีสีหน่อยมันถึงจะอร่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมตอนครับเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันไม่
หมักไก่ย่างไก่ดีฟ้าครับ
ทาก็ได้ครับไม่ต้องหมักทาเฉยแล้วก็เดี๋ยวจะไปย่าง นี่ครับสองตัว ครับมาดู นี่ก็เครื่องปรุงผมได้ปรุงไว้แล้วผมไม่ได้ทายไว้ ก็มีชูรส ซีอิ๊วหวานน้ำปลา พริกไทยเราไม่ใช้เม็ดครับไม่มีเลยเอาผง แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ก็มีแค่นี้ก็เดี๋ยวผมจะทาแล้ว ครับมาแล้วครับ เราก็จะมาตำส้มตำครับนี่ มะละกอ กระเทียม แล้วก็พริก น้ำตาลปี๊บเราไม่มีครับ เราใช้ น้ำตาลทราย ก็ตำกันกลางแดดเลยครับ โอ้โหครับ น่าจะสุกสิเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นมะเร็งด้วยแหละมองดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปกินก่อน อีกตัวก็ย่างทิ้งไว้
Okay.
นี่ครับ ว้าว เดี๋ยวก็ย่างอีกตัวนึงก่อนเดี๋ยวผมจะกินก่อนหิวแล้ว มันหยดเลยครับ โอ้ยน่ากินมากครับ ดูครับ ครับ ก็ไม่รอแล้วครับนี่ไก่ย่างเรา หน้าตาพันนี้
Okay.
ไก่แจ้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ส้มตำครับ ผักไม่ต้องนะครับหิว นี่ครับ เดี๋ยวเรามา ชิมกันหน่อยครับ เผ็ดแน่ครับ นี่ครับ อือหือ อืมอร่อยดีครับฝีมือตัวเอง นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมไก่มั่ง
Wow.
นี่ครับ อืม น้ำจิ้มไม่ต้องครับ
Okay.
นี่เราจิ้มกับไก่น้ำจิ้มกับต้มตำพูดพิษ นี่ครับ อืม อร่อยครับ
Okay.
อืม เผ็ดครับ อร่อยมากครับมื้อนี้ ครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ ก็อยากกินก็เลย จัดแบบแซ่บๆสักคลิป
Okay.
ก็ใครชอบแนวนี้หรือว่า ชอบคลิปแบบเนี้ย แซ่บๆแบบเนี้ย ก็จะมีให้ท่านดูอีก เรื่อยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ